วันนั้นเกิดอะไรขึ้นครับหลวงพ่อเล่าให้เต้ยฟังหน่อยได้ไหม
ทะเลาะทะเลาะกันกับแม่บ้านนั่นแหละ
ทะเลาะกัน
อ่า
อ๋อ หนักเลยเหรอครับผม
ไม่หนักเท่าไรหรอกแบบเมาอ่ะ
เมาใครเมา
เออทั้งคู่เลยล่ะก็กินเหล้าด้วย <laughs> เออ
ทั้งคู่เมา เหรอครับ อ๋อ แล้วแล้วอะไรที่ทำให้หลวงพ่อตัดสินใจที่ไปทำงานแล้วก็หนีจากที่ทำงานไปเลย
โยม โยมแม่บ้านของเขาว่า เขาไล่นะว่าเอ้าจะไปไหนก็ไปแบบเมาทะเลาะกันนะเลย
อ๋อ
ก็ตัดเลยตัดสินใจ ได้เสื้อผ้ามาแค่ไม่กี่ชุดแล้วก็มากับพวกไปมาไปอยู่ที่นู่นก่อน ไปอยู่สามระยอดบ้านเพื่อนกันที่สามระยอดอ่ะกิ่งสามระยอดอ่ะ
อืมโอ้ตอนนั้นลูกก็โตแล้วนะเจ็ดแปดขวบแล้วหลวงพ่อคิดตัดใจยังไงอ่ะไม่คิดถึงลูกสาวเหรอ
ฮะ ก็คิดถึงอยู่แต่ว่าเนี่ยเมื่อสองสามวันนี่ก็ยังว่าเออยังคุยกับเพื่อนๆอยู่ว่าเออเนี่ยลูกไม่รู้อยู่ไงเป็นไงยังไม่เคยติดต่อกันเลย
อืม
ตรึงใจทางนี้ยังห่วงหา ฟ้ากว้างบังตาอย่าให้แกล้งกัน เชื่อว่าอาจสักวันจะผ่านพบเจอ
เลยก็ทำงานอะไรต่ออะไรเรื่อยเปื่อย
ทำไมไม่กลับไปหาลูกสาวบ้างอะ
ก็ยังไม่รู้ว่าจะไปเจอที่ไหนว่าจะเคยว่าจะไปดูไปเช็คที่ปานนะนะว่าเพราะว่าทะเบียนบ้านเกิดมันอยู่นั่นอ่ะ
จำลูกสาวได้ไหม
ตอนเล็กๆก็จำได้แต่ตอนนี้โตไม่รู้จะจำได้ป่ะ
คิดถึงลูกสาวไหมครับหลวงพ่อ
คิดถึง
เดี๋ยวทางรายการขออนุญาตพาลูกสาวมาหาหลวงพ่อที่นี่ได้ไหม
ได้
นี่ถ้าเจอลูกสาวเนี่ยหลวงพ่อจะพูดอะไรกับลูกสาวเนี่ย
เดี๋ยวถึงก่อน
<laughs> ให้ถึงก่อนเหรอ <laughs> ตอนนี้สบายดีไหมครับ
สบายดี
มาบวชมาบวชนานหรือยังอะครับกี่พรรษาแล้วครับหลวงพ่อ
ตั้งแต่ปีหกสามอ่ะ
โอ้ก็สามปีสามปีจะสี่ปีแล้วเนาะ
สามปี ยังไม่ถึงสี่ปี
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจข้างใน ไม่เคยหลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ ปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพรากนั้น อานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า